สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง สวัสดียามเย็นครับพี่น้องครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับว่าซื้อดินมา2รถเพื่อนๆครับ3 ปีแล้วเพื่อนครับ ซื้อดินมา2รถ2 ปีแล้วเพื่อนครับไม่ได้ถมดิน เลยวันนี้เรามาขุดดินดูเพื่อนครับมันไม่แข็งเพื่อนฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ฝนตกไปปล่อยฝนตกแบบว่าเนี่ยเพื่อนๆครับฝนตกขุดง่ายเพื่อนครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขุดอีกทีเพื่อนครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ มาบอกเพื่อนๆด้วยครับว่า เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเลี้ยงไก่นะครับเพื่อนครับ สหฟาร์มแจกโชคดีมาให้ครับไก่สหฟาร์มเพื่อนๆครับสนใจเลี้ยงไก่ก็ไปติดต่อพันธุ์ไก่ได้ครับกับสหฟาร์มนะเพื่อนครับสหฟาร์มทั่วเลยครับทั่วประเทศเลยครับเนี่ย สหฟาร์มสนใจเลี้ยงไก่หรือจะเลี้ยงไก่เองก็ได้ครับ นะใครมีที่เยอะก็เลี้ยงไก่ได้ครับใครมีทุนเพื่อนครับ ไก่ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับซื้อดินมา2รถ2 ปีกว่ายังไม่ได้ขุดเพื่อนครับ รถละ450มีคนถามว่า โรมิโอเป็นคนไทยแท้หรือเปล่า โรมิโอเป็นคนไทยแท้ใช่ไหมทำไมถึงชื่อฝรั่ง โรมิโอเป็นคนไทยแท้แต่ชื่อฝรั่งหัวใจฝรั่ง เป็นคนไทยแท้อยู่แผ่นดินไทยมาตั้งแต่เด็ก ตีนเท่าฝาหอยวัดซ่านตีนเท่าฝาหอยวัดซ่าน มีคนถามว่าโรมิโอเป็นคนฝรั่งไม่ใช่เป็นคนไทยแท้ตีนเท่าฝาหอยอยู่ เหยียบแผ่นดินไทยมาโดยตลอดไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศ โรมิโอไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศบอกไว้ก่อนนะว่าซ่าน โรมิโอไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศไม่เคยไปเหยียบแผ่นดินต่างประเทศเลย ตั้งแต่เท่าฝาหอยยันโต ไอ้บางคนนี่นะที่มันคอมเมนต์เรามาหรือมันพูดเหยียดเหยียดเหยียดออกมานี่นะเพื่อนครับ มันพูดเหยียดเหยียดโรมิโอมานะโรมิโอชื่อฝรั่ง ชื่อฝรั่งไม่ใช่คนไทยอะไรอย่างนี้นะ โรมิโอเขาบอกไว้เลยว่าโรมิโอเป็นคนไทยแท้แต่หัวใจเป็นฝรั่งนิดๆฝรั่งฝรั่ง เคยอยู่กับฝรั่งสาวๆที่สวยเพื่อนครับไอ้บางคนเนี่ยมันไปเติบโตอยู่ต่างประเทศ มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศมีบ้านมีช่องเป็นอุลูอาหลาอยู่ต่างประเทศเพื่อนครับ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่คนไทย 100% ไอ้อย่างโรมิโอเนี่ยเป็นคนไทย 100% ครับมีเนี่ยตีนเท้าฝาหอยก็เหยียบแผ่นดินไทยอยู่เนี่ยครับ ไอ้บางคนนี่มันพูดนะ เราพูดเลยบอกโอ้โหไอ้คนนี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 ้ ที่มึงพูดมาเนี่ยพวกมึงเนี่ยไม่ใช่คนไทยเลยเนี่ย ไอ้พวกเองนี่ไม่ใช่คนไทยแน่นอนแล้วมันเหยียดเรามานะเราก็บอกเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่คนไทยไอ้นี่ไม่ใช่คนไทยไอ้นี่มันอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่อายุ ตัวเล็กๆไปอยู่ต่างประเทศเพื่อนครับไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะ15-16 ขวบอ่ะกลับมาประเทศไทยบอกว่าเป็นคนไทย บอกว่าเป็นคนไทย 100% ว่าฮะว่าซ่านเพื่อนๆนะว่าซ่าน โอ้โหแล้วมาเหยียดคนไทยแท้อย่างโรมิโอนะ ไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศเลยไอ้พวกนี้นะเพื่อนนะไอ้พวกนี้นะ ไอ้พวกนี้นะมาเหยียดโรมิโอว่าไม่ใช่คนไทยแท้ ไอ้พวกเองอ่ะเองโตต้องเองโตไปโตนู่น เกิดแผ่นดินไทยเพื่อนครับเกิดอยู่ทางแผ่นดินไทย ไปโตอยู่ต่างประเทศนู่น15 ปีอ่ะ15-16 ปีกลับประเทศไทยเพื่อนครับแล้วก็บอกว่าเป็นคนไทย โหมึงดูหมวกมึงดูหมวกวะ ดูหมวกนี่มีไหมนะ ขอโทษเลยครับมันขึ้น พูดถึงเรื่องช้างแล้วมันขึ้นเพื่อนครับขึ้น ช้างนะเพื่อนครับนะ ช้างนะ เขาหากินอยู่ดีๆเพื่อนครับนะช้างมันหากินอยู่ดีเลี้ยงชีวิตมันเนี่ยนะเพื่อนนะช้างนะ แล้วมีคนไปปลูกอ้อยอยู่ที่ของช้างเพื่อนครับนะ ที่นี้ที่ของช้างเพื่อนครับนะเอาแล้วมาปลูกอ้อยในที่ของช้างช้างมันก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินที่ไหนเพื่อนครับนะ มันโดนไฟฟ้าดูดตายเพื่อนครับ มันโดนไฟฟ้าดูดตายแล้วก็โทษช้างว่าช้างไม่ระมัดระวังตัว ช้างโดนไฟฟ้าหยุดตายเพื่อนครับช้างโดนไฟฟ้าหยุดดูดตายแล้วก็ไอ้พวกคนที่ปลูกอ้อยนะไอ้พวกที่ปลูกอ้อยนะ ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับนะบอกว่าช้างโดนเดินโดนมาปลุกลุกนะ ต่อสายไฟไว้ช้างตายโดยแบบว่า โดยประมาทนะเพื่อนครับโอ้โหเราก็บอกว่าโอ้โห แล้วก็เหมือนกันเพื่อนครับนะเหมือนกันกับเองที่เหมือนกันกับที่เขาบอกกันว่า โรมิโอชื่อฝรั่งแต่ไม่ใช่คนไทยแท้เอ้พวกมึงนั่นแหละ เองนั่นแหละ เองนั่นแหละมึงเองนั่นแหละบอกนึกดูดีเพื่อนครับเราชี้หน้าเลยนะเอ้ยมึงนั่นแหละไปอยู่ต่างประเทศมา10 กว่าปีเอ้ยมึงไปโตอยู่ต่างประเทศมาแล้วมึงกลับมาประเทศไทย เอ้ยมึงอะไม่ใช่คนไทยแท้มึงกูรู้เพราะว่ามึงไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่อายุเด็กๆแล้วกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนนะ แล้วบอกว่าโรมิโอเป็นคนฝรั่งหัวใจไม่ใช่คนไทยแท้ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะ เพื่อนๆคิดดูช้างที่ของช้างปลูกอ้อย อ้อยโดนไฟดูดตายนะเพื่อน แล้วมาโทษช้างว่าประมาทอ่ะ มาแย่งที่ทำมาหากินช้างช้างจะกินหญ้าตรงนี้เอาไฟเอาอ้อยมันมาปลูกช้างตาย ช้างตาย เหมือนกันเพื่อนครับขอบคุณมากเพื่อนครับโรมิโอไม่ใช่คนฝรั่งเอ้ยไม่ใช่คนไทยเอ้ยเหมือนโรมิโอเป็นคนไทยแท้แต่ชื่อฝรั่งเพื่อนครับไอ้พวกที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ10 ปี 5 ปีไปบูมีบ้านมีช่องอยู่ต่างประเทศนะไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนไทยแท้เพื่อนบอกตรงนะครับขอบคุณมากเพื่อนครับที่ติดตามรับชมครับเพื่อนครับ อย่าลืมติดตามรับชมช่องโรมิโอเพื่อนครับโรมิโอฝรั่งเมืองไทยครับและก็ ช่อง Narong Ratsamee ด้วยครับเพื่อนครับ ตั้งจอกเพื่อนครับ ขอบคุณมากเพื่อนครับเมา วันหลังให้ขุดดินเพื่อนครับวันนี้มาพอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนครับ